สวัสดีค่ะ วันนี้ Top of Hotel จะพามาดู ห้า ที่พักชวนฟินในคลองวาฬ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ หลังจากการทำงานมาตลอดทั้งปี มีความเครียดสะสม ชีวิตยุ่งเหยิงวุ่นวายจากการทำงาน อยากหลีกหนีความวุ่นวายไปผ่อนคลายที่ทะเล หากคุณยังคิดไม่ออกว่าคุณจะไปจังหวัดไหนดี วันนี้เราขอเสนอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ จะมีที่พักไหนบ้างนั้น ไปชมกันค่ะ Top เท็น Hotel แอปจองโรงแรมดีๆ โหลดฟรี ทั้ง iOS และ Android มาดูกันที่โรงแรมแรกเลยค่ะ โรงแรมนี้มีชื่อว่ากะละปังหารีสอร์ท ให้บริการห้องพักที่สะอาด ทันสมัย มีมาตรฐาน และราคาสมเหตุสมผล อีกทั้งบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนที่แท้จริง พร้อมด้วยการเอาใจใส่จากพนักงานที่คุณสามารถสอบถามได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ทางโรงแรมยังมีบริการจักรยานฟรี ซึ่งคุณสามารถปั่นไปเที่ยวที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า เป็นระยะทางเพียง สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ Flow by the Sea Resort รีสอร์ทแห่งนี้เป็นรีสอร์ทขนาด สาม ดาวค่ะ เป็นรีสอร์ทขนาดย่อม เหมาะกับผู้ที่เข้ามาพักเพียงคนเดียวหรือมาเป็นคู่ ตั้งอยู่ริมทะเล ดังนั้นจึงทำให้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวไม่น้อยเลยค่ะ สำหรับด้านหน้ารีสอร์ทจะเป็นหาดทรายที่สามารถเดินลงไปเล่นได้ค่ะ พร้อมกับสัมผัสน้ำทะเลอันสวยงาม ถือว่าเป็นที่พักดีๆ ราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะ โรงแรมแอททีบูติกโฮเทล โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวเช่นกันค่ะ เป็นโรงแรมที่ติดทะเล จะทำให้คุณได้ประทับใจกับบรรยากาศสุดฟิน ซึ่งภายในห้องตกแต่งสไตล์โมเดิร์นที่ดูหรูหราเป็นอย่างมากค่ะ สามารถเลือกห้องพักได้ตั้งแต่ สอง คน ไปจนถึงห้องพักแบบครอบครัว มีสระว่ายน้ำของโรงแรมให้บริการ และคุณสามารถชมวิววิถีชีวิตของชาวประมงละแวกนั้นได้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ลิปดารีสอร์ท เป็นโรงแรมขนาด สาม ดาว ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านคลองวาฬ แวดล้อมไปด้วยหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ยังคงมีการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สำหรับตัวรีสอร์ทแล้วจะอยู่ติดกับทะเล ทำให้คุณสามารถลงไปเล่นน้ำทะเลได้ มีความเป็นส่วนตัวอย่างมาก อีกทั้งยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือสุดเจ๋ง ห้องพักมีให้เลือกหลายขนาด จากริมระเบียงแล้วสามารถมองเห็นทิวทัศน์ที่อยู่เบื้องหน้าได้ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ตรีชวารีสอร์ท สำหรับตรีชวารีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่มาแรงและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในแถบคลองวาฬ อยู่ใกล้กับอ่าวมะนาว ภายในห้องพักมีการตกแต่งเป็นอย่างดี ทันสมัย มีความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีห้องอาหารที่คุณสามารถ request เมนูที่ต้องการได้เสมอ และที่พิเศษไม่เหมือนใครนั้น สามารถนำสุนัขของคุณมาพักในรีสอร์ทได้ งานนี้เอาใจคนรักสุนัขอย่างแท้จริง ดังนั้นถ้ามีเวลาว่างก็อย่าลืมพาเจ้าตูบมาเที่ยวด้วยกันนะคะ อย่าลืมหาเวลาว่างไปพักผ่อนกันด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับที่พักที่เรานำมาฝากทุกคน หากท่านใดอยากอ่านรีวิวเพิ่มเติม หรืออยากจองที่พัก ก็สามารถเข้าไปจองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปออฟโฮเทล ดอท คอม สิบ อันดับโรงแรมยอดนิยม จุดเช็คอิน กินเที่ยว ได้เลยนะคะ รับรองว่าคุณจะได้โรงแรมที่มีคุณภาพ ราคาพิเศษแน่นอนค่ะ TOPTENHOTEL แอปจองโรงแรมดีๆ โหลดฟรี ทั้ง iOS และ Android